ตัวหนูติดตามเข้ามาตั้งแต่4 ปี 5 ปีแล้ว 4 ปีที่เขาทำนะคะติดตามเข้ามา4 ปีแล้วแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะอยู่ที่หลังบ้านนะคะทุกคนหลังบ้านฟ้านะคะคือรู้จักกันแล้วนะคะที่เป็นสายยานนะคะทุกคนแต่ละคนแต่ละที่จะเชื่อไม่เหมือนกันถึงไม่ว่าเราจะเชื่อสิ่งไหนนะคะทุกคนก็ เชื่อสิ่งดีๆทั้งนั้นนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามานะคะแล้วก็บังอรศิษย์ปู่ นาคราชนะคะทุกคน ก็ขึ้นมาเก็บชั่วโมงนะคะ ขึ้นมาพูดคุยแล้วขึ้นมาเก็บชั่วโมงนะคะก็ไปเรื่อยๆนะคะบังอรจะเป็นคนชอบพูดนะคะแล้วก็มันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องพูดนะคะแล้วบางคนจะพูดไม่ได้เหมือนบังอรถ้าไม่เชื่อจะพูดไม่ได้เหมือนบังอรนะคะทุกคนแล้วก็อย่าหาทำนะคะ อย่าหาทำเหมือนแบบบังอรนะคะทุกคนบางคนอดหลับอดนอนนะคะก็คือพูดง่ายๆบังอรที่ขึ้นมาไลฟ์สดนี่ก็ขึ้นมาคุยกับตัวตนของเราช่องของเราความเชื่อของเรานะคะ นะคะทุกคนแต่ถ้าใครแบบพูดง่ายๆว่ามันไม่มี sixth sense เลยมันไม่มีความสื่อเลยไม่มีความเชื่อเลยจะไม่สามารถคุยขึ้นมาได้ว่าเป็นยังไงความเชื่อแต่ละคนนะคะเอาพูดจริงๆนะคะทุกคนพูดในเรื่องนะคะเพชรพลอยพญานาคนะคะทุกคน เพชรพลอยพญานาคแต่ละสีนะคะทุกคนมันจะมีความดุนะคะความดุของแต่ละสีอยู่ในตัวนะคะทุกคนบอกว่าสีแดงนะคะทุกคนสีแดงที่เป็นเม็ดพลอยนะคะทุกคนจะเป็นที่พญานาคที่บำเพ็ญศีลภาวนามานานมากนะคะทุกคนเป็นพญานาคที่มีนะคะทุกคนที่มีฤทธิ์มาก คนที่มีสีแดงนะคะทุกคนที่เป็นสายยานนะสายยานพญานาคราชนะคะสีแดงนี่จะเป็นความที่แบบดุนะคะทุกคน15 ค่ำต้องปล่อยแล้วนะคะทุกคน15 ค่ำต้องปล่อยคือต้องสวดนะคะต้องสวดมนต์แล้วนะคะ15 ค่ำนะคะ คนที่มีเม็ดพลอยสีแดงนะคะทุกคนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่นะคะ แรงมากๆนะคะทุกคนแล้วก็มีคนที่เป็นพิษถ้าเป็นพิษงูก็งูแบบขั้นเทพนะคะทุกคนเป็นงูแรงมากๆเป็นคนที่บำเพ็ญมานานแสนนานนะคะทุกคนที่เป็นเม็ดสีแดงนะ แล้วบังอรตอนนี้นะคะทุกคน สมมติว่าถ้าบังอรได้เม็ดก็คือบังอรได้สีน้ำเงินนะคะทุกคนถ้าเป็นเม็ดของบังอรจะเป็นสีน้ำเงินกับสีม่วงนะคะทุกคน สีแดงจะยังไม่ดุสักเท่าไหร่แต่ก็ใกล้แล้วนะคะทุกคนก็ใกล้จะเป็นสีแดงเพราะว่า ถ้าเป็นเม็ดสีแดงเราไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะทุกคนมันไม่ใช่เม็ดนะคะทุกคนเราเป็นใน เขาเอิญอยู่ในนิมิตนะคะทุกคนเขาให้มาในนิมิตคือนะคะถ้าเป็นของเราคือเก็บเอานะคะทุกคนถ้าไม่ใช่ของเราอย่าเก็บเอานะคะทุกคนนั่นแหละ ถ้าบังอรไม่สบายนะคะทุกคนเม็ดพลอยเม็ดนั้นนะคะจะมาช่วยค้ำจุนเรานะคะจะมีสิ่งต่างๆเข้ามาหาเราแล้วก็ ทุกคนถ้าเราไม่สบายจิตอ่อนรับรองนะคะผีเข้าหาได้นะคะทุกคนพูดง่ายๆว่าไอ้ดวงวิญญาณเข้าหาเราได้นะคะดวงวิญญาณเข้าหาเราได้แต่ถ้าเราจิตใจเราไม่แข็งจิตใจเราอ่อนนะคะดวงวิญญาณทุกดวงจะสามารถสื่อเราได้นะคะทุกคนแต่ถ้าวันไหนจิตใจเราแข็งนะคะจิตใจเราแข็ง จิตใจเราแข็งดวงวิญญาณนะคะไม่สามารถเข้าใกล้เราได้แต่เขาจะยอมเราดวงวิญญาณเขาจะยอมเราแต่ถ้าวันไหนที่เราไม่แข็งที่เราอ่อนนะคะวันนั้นแหละ นะคะวิญญาณจะสื่อเราได้ทันทีนะคะจะสามารถเข้าใกล้เราได้ทันทีวันไหนที่เราไม่สบายนะคะวันไหนที่จิตใจเราอ่อนล้าเหนื่อยนะคะไม่มีการต่อสู้กำลังใจไปเรื่อยๆวันไหนที่จิตใจเราเข้มแข็งอะไรทั้งนั้นก็ไม่สามารถเข้าใกล้เราได้นะคะทุกคนนั่นแหละ การที่ว่าการคุมนะคะจิตใจให้แข็งหรือว่าปฏิบัติกรรมฐานนะคะทุกคนเราต้องนั่งฝึกปฏิบัติจริงๆนะคะทุกคนก็จะทำได้นะคะคนที่นั่งฝึกปฏิบัติกรรมฐานนะคะทุกคนนะคะอย่างเช่นบังออนไม่ใช่ว่าร่มเย็นนะคะทุกคนการที่สื่อนะคะสวัสดีค่ะพี่อนุสรณ์นะคะสวัสดีค่ะน้องบังออนศิษย์ปู่นาคราชสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะในช่วงเช้าๆตี 4นะคะครึ่งนะคะ ขึ้นมาคุยตั้งนานขึ้น2รอบพี่อนุสรณ์ขึ้น2รอบแล้วสวัสดีค่ะนะคะขึ้น2รอบแล้วนะคะขอบคุณพี่ชายมากๆนะคะพี่อนุสรณ์หนูไปย่ำหลังบ้านให้เด้อนะคะคือไปแต่ไต่เต้านะคะหลังบ้านแต่ยังไม่ได้ไปคลิป ยาวนะคะยังไม่ได้ไปคลิปยาวนะคะไปคลิปสั้นก่อนนะคะคือคลิปช็อตก่อนนะคะแต่ค่อยๆไปนะพี่ถ้าเราไปแบบคล้ายๆเข้าไปโทรศัพท์เครื่องเดียวถ้าเราใช้งานมากมันก็ร้อนเนาะสงสารโทรศัพท์นะคะก็ไปบางวันก็ไปให้แต่ละท่านแต่ละคนแต่ละบ้านยังไม่ได้ไปมากนะคะสวัสดีค่ะคุณเขยพระอินทร์สวัสดีค่ะนะคะก็คือน้องข้างอยู่นั่งอยู่ข้างบนก็คือช่องจอดนะคะช่องจอดนะคะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจวันนี้ เรามีเนื้อหาสาระ